นะคะเป็นข่าวกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำประชุมร่วมกันเพื่อชี้แจงบทบาทหน้าที่รวมถึงการดำเนินการของกองทุนขออภัยนะคะรวมถึงการดำเนินการของกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางเทพิน พงษ์วดี ประธานเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนได้เป็นประธานการประชุมกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำโดยมีสมาชิกเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยสมาชิกกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ โดยนางเทพิน พงษ์วดี ประธานเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่าภารกิจของกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำนั้นประกอบด้วยการส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักออมเงินเพื่อแบ่งปันช่วยเหลือกันและกันเพื่อจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกครบวงจรชีวิตเพื่อให้เกิดคุณธรรมความสามัคคีมีน้ำใจและร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้ชุมชนมีองค์กรต่างๆคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดความเดือดร้อนจำเป็นซึ่งกองทุนนี้ไม่ได้ดำเนินการเพื่อแสวงหาผลกำไรสูงสุดทางทรัพย์สินแต่ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างสมาชิกสำหรับเงื่อนไขข้อตกลงในการรับสิทธิประโยชน์คือต้องเป็นสมาชิกตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันสวัสดิการคลอดบุตรรับขวัญบุตรครั้งละห้าร้อยบาทเยี่ยมไข้มารดาคืนละหนึ่งร้อยบาทสวัสดิการเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลตั้งแต่สองคืนขึ้นไปรับคืนละหนึ่งร้อยบาทไม่เกินห้าร้อยบาทต่อครั้งและปีละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ กรณีเสียชีวิตต้องเป็นสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบวันรับค่าปลงศพ สามพัน บาท สามร้อยหกสิบห้า วันรับ ห้าพัน บาท เจ็ดร้อยสามสิบ วันรับ เจ็ดพัน บาทและ หนึ่งพันเก้าสิบ วันขึ้นไปรับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีทุนการศึกษาระดับป หก ม หก ป หก ปวช ปวส และปริญญาตรีและคนทำงานรับสวัสดิการเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นต้นค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาสวัสดิการของกองบุญสวัสดิการซึ่งในวันนี้นะคะคุณป้าเทพิน พงษ์วดีค่ะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางข่าวท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องของกองบุญนี้นะคะไปติดตามชมบทสัมภาษณ์ของคุณป้าเทพิน พงษ์วดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเทพินพงษ์วดีนะคะประธานกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำนะคะ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราได้จัดการประชุม สมาชิกและก็กรรมการกองบุญสวัสดิการ ของตำบลจองคำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งปีหนึ่งนะคะเราก็จะได้มีการจัดประชุมใหญ่ครั้งหนึ่งเพื่อแจ้งให้สมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะคะถึง กิจการที่เราได้ทำในเรื่องของกองบุญสวัสดิการของเราหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ แล้วเราก็ได้เชิญคณะกรรมการนะคะแล้วก็สมาชิกของทั้งหกชุมชนที่เป็นสมาชิกกองบุญสวัสดิการชุมชนของเราได้มาเข้ารับฟังนะคะ ในการขับเคลื่อนงานของกองบุญสวัสดิการชุมชนของเรานะคะกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำนะคะเราได้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบสอง นะคะ จากการที่เราได้ออมกันนะคะ ให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรีเงินหนึ่งบาทที่เราออมกันเพื่อเราไปช่วยเหลือนะคะในด้านของจัดสวัสดิการต่างๆเกิดเจ็บตายนะคะแล้วก็ทุนเราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างอีกอีกอีกสวัสดิการหนึ่งก็คือทุนการศึกษานะคะ จากการที่เราได้ได้ทำตรงนี้มาเป็นระยะเวลา ปีที่สี่ ย่างเข้าปีที่ห้านะคะเราได้รับการจัด สนับสนุนหรืออุดหนุนจากรัฐบาลนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็จากท้องถิ่นนะคะจากเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้ให้อุดหนุนอีกนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองที่ทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้อุดหนุนให้ปีละหนึ่งแสนที่ผ่านมาก็ แปดหมื่น กว่านะคะปีนี้นะคะเอาปีที่แล้วเราก็ได้รับการอุดหนุน อีก หนึ่งแสนบาทนะคะทีนี้การจัดสวัสดิการนี้ก็คือเราได้ให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกนะคะจุดประสงค์ของภารกิจกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำของเรานะคะโดยเครือข่ายในในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนส่งเสริมให้สมาชิกได้รู้จักการออมนะคะแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชนนะคะเพื่อจัดสวัสดิการแก่สมาชิกครบวงจรชีวิต เพื่อให้เกิดคุณธรรมคุณธรรมเกิดความสามัคคีมีน้ำใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นในชุมชนและสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้แก่สมาชิกนะคะเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งเป็นชุมชนที่พึ่งตนเองได้ทำไมต้องพึ่งตนเองนะคะแทนที่เราจะรอแต่ว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะเอามาให้นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ใครจะมาช่วยเหลือเราเราก็ได้ลุกกันขึ้นมานะคะออมกันหนึ่งบาทนี่ก็คือขาที่หนึ่งขาที่สองรัฐบาลสมทบให้อีกหนึ่งบาทขาที่สามเทศบาลสมทบให้อีก หนึ่งแสนบาทนะคะแล้วก็ทีนี้ เงินหนึ่งบาทของเราเนี่ยนะคะ ทำไมถึงให้อย่างมีคุณค่าทำไมมีชื่อว่าให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรีเงินหนึ่งบาทของเราบางทีสมาชิกของเราเจ็บไข้ได้ป่วยเงินของเราก็ไปช่วยเหลือได้เกิดนะคะเราก็ มอบให้รับขวัญกับเด็กที่เกิดมาใหม่คลอดมาใหม่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยโรงพยาบาลเราก็ได้ช่วยเหลือเวลาไปนอนโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะและนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณป้าเทพินพงษ์วดีนะคะซึ่งท่านก็เป็นประธานเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนรวมถึงได้มีการดำเนินเกี่ยวกับเรื่องของกองบุญสวัสดิการชุมชนตำบลจองคำด้วยนะคะ